อภินิเวสายะก็หมายถึงว่าการยึดมั่นถือมั่นเหมือนกัน เหมือนกับตัวอุปทานนั่นแหละ แต่ว่าใช้ศัพท์อีกศัพท์หนึ่งว่า อภินิเวสายะ แปลว่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวฉัน เป็นของฉัน เมื่อเราเข้าไปยึดสิ่งใด ว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เป็นตัวฉัน เป็นของฉัน จิตก็เป็นทุกข์ทันที เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น อันนี้เป็นเคล็ดที่เราควรจะรู้ไว้ในใจของเรา แล้วก็จะได้ไปแก้ปัญหาชีวิตของเราได้ เวลาใดที่เราเป็นทุกข์ เราก็ต้องพิจารณาว่า ที่ได้เกิดความทุกข์นี้ เพราะอะไร เพราะเราไปยึดถือว่าเป็นของเรานั่นเอง เป็นของฉัน ทรัพย์ของฉัน สามีของฉัน ภรรยาของฉัน บ้านของฉัน รถของฉัน รวมไปถึงประเทศของฉัน มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ ถ้าใครไปยึดถืออย่างนั้น ความทุกข์มันก็เพิ่มขึ้น ยึดถือของน้อย ทุกข์มันก็มีปริมาณน้อยหน่อย ใหญ่ มันก็มีปริมาณมาก ยึดมากก็ทุกข์มาก ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย แต่ถ้าเราไม่ยึดเสียเลย การไม่ยึดก็คือมีปัญญา มีปัญญารู้เท่ารู้ทันในสิ่งนั้นตามสภาพที่เป็นจริง คือรู้ว่าอะไรอะไรมันก็มีแต่เพียงสามเรื่องเท่านั้น คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สภาพมันเป็นเช่นนั้นอยู่ตลอดเวลา อย่าไปจับเอาตอนใดตอนหนึ่งของสิ่งนั้น ว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เราก็ไม่ต้องมีปัญหา ไม่ต้องมีความทุกข์เพราะเรื่องอย่างนั้น ทีนี้คนเราไม่รู้จักใช้ปัญญา พิจารณาสิ่งต่างๆให้เกิดความเข้าใจว่า ธรรมชาติแท้จริงของสิ่งเหล่านั้น มันเป็นอย่างไร เราไม่ได้คิดให้เกิดปัญญา ให้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้ง พออะไรเกิดเปลี่ยนแปลงขึ้นมา เราก็ต้องเป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น บางทีทุกข์ขนาดหนัก ทุกข์จนกระทั่งว่า กินไม่ได้นอนไม่หลับเอาเสียเลยทีเดียว แล้วถ้าทุกข์มากๆเข้า สภาพจิตก็จะเปลี่ยนแปลงไป คือจะเป็นโรคทางจิต หรือเป็นโรคทางประสาท อาการทางร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น เพราะเราไม่เข้าใจในเรื่องทั้งหลาย ตามสภาพที่เป็นจริง ถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาก็พูดว่า เราโง่นั่นเอง ไม่ใช่เรื่องอะไร เราโง่ พอเราโง่แล้ว เราก็เข้าไปหาเรื่องที่มันเป็นทุกข์ตลอดเวลา ถ้าเรามีความฉลาด เราก็ต้องคิดในแง่ที่จะไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ มีการคิดที่จะไม่ให้เป็นทุกข์ก็ได้ คิดให้เป็นทุกข์ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราคิดให้เป็นทุกข์ ก็คิดด้วยความโง่เขลา แต่ถ้าเราคิดให้ไม่เป็นทุกข์ ก็หมายความว่า เราคิดด้วยปัญญา มันมีทางอยู่ตั้งสองทาง ที่จะให้เราเดิน ทีนี้เราจะเดินทางใด เดินทางที่จะคิดให้เป็นทุกข์ หรือว่าเส้นทางที่เราคิดแล้ว ไม่มีความทุกข์ ญาติโยมลองนึกดู นึกดูด้วยปัญญาของตัวเอง ก็จะเห็นว่า คิดแล้วไม่ให้เป็นทุกข์นี้มันดี แต่คิดแล้วให้เป็นทุกข์มันไม่ดี เราก็มองเห็น แต่มองเห็นแล้ว ทำไมเราไปคิดให้เป็นทุกข์อีก ทำไมไม่มาคิดในท่าทีที่จะไม่ให้เกิดความทุกข์ขึ้นในจิตใจของเรา ทำไมเราไม่คิดอย่างนั้น ความเคยชินนั่นเอง เพราะตั้งแต่เกิดมานี่ เราเรียนรู้แต่เรื่องให้ยึดทั้งนั้น เขาสอนให้เรายึดถือทั้งนั้น ตั้งแต่เป็นเด็ก พอรู้เดียงสาเขาก็บอกให้เรารู้ว่า อันนี้ของหนู อันนี้ของพ่อ นั่นของหนู ให้ยึดถือเรื่อยมาตั้งแต่เป็นเด็กเล็ก เราสอนอย่างนั้น ให้เด็กยึดถือทั้งนั้น ไม่ได้สอนให้ปล่อยให้วาง แต่ว่าเด็กมันก็รับไว้อย่างนั้น จนกระทั่งเติบโตขึ้นเป็นเด็กอนุบาล เป็นเด็กประถมมัธยมอะไร ในโรงเรียน ในการสอนต่างๆ ก็สอนให้ยึดทั้งนั้น ให้รักชาติ ให้รักประเทศ อะไรอย่างนี้ สอนให้รักก็คือให้ยึดถือ ในชาติของตัว ในประเทศของตัว แล้วก็ในพระศาสนานี้ ก็สอนให้ยึดถือ คือไม่ได้สอนให้สมาทานเอาไปปฏิบัติ มันมีคำอยู่คู่กัน เรียกว่า ความยึดมั่นถือมั่น มาจากคำว่า อุปทาน อีกคำหนึ่งเรียกว่า สมาทาน เช่นเราสมาทานศีลนี้ก็หมายความว่า รับเอาข้อปฏิบัติไปใช้ในชีวิตของเรา นั่นมันไม่ทำให้เกิดความยึดถือ เป็นทุกข์ ถ้าเราสมาทานด้วยปัญญา เราก็ไม่เป็นทุกข์อะไร เอาไปใช้ โเกิดความเจริญทางด้านจิตใจ เช่นเราสมาทานศีลห้า เราก็ระมัดระวังใจของเรา ไม่ให้มีเจตนาที่จะไปฆ่าใคร ทำร้ายใครไปลักของใคร ไปประพฤติผิดในทางกามกับใครๆ ไม่พูดโกหก คำหยาบ คำเหลวไหล ไม่เสพสิ่งเสพติดมึนเมา รักษาสภาพใจไว้อย่างนั้น เรียกว่า เราสมาทานศีลอยู่ ปฏิบัติศีลอยู่ ไม่ได้เกิดความทุกข์อะไร ไม่ได้ทำใจให้เป็นทุกข์ เพราะการสมาทานอย่างนั้น เราสมาทานในเรื่องที่จะทำสมาธิ หมายความว่า อธิษฐานใจให้เกิดความมั่นคงทางใจว่า เราจะฝึกสมาธิชั่วเวลาเท่านั้น เวลาเท่านี้ เช่นจะนั่งทำใจให้สงบ เป็นเวลา10 นาที 20 นาที หรือ1 ชั่วโมง อย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นการสมาทาน เพื่อให้เกิดอาการเช่นนั้นขึ้นมาในใจ ไม่เรียกว่าเป็นการยึดมั่นถือมั่น หรือไม่เรียกว่าเป็นตัวอุปทาน มันเป็นความตั้งใจที่จะทำในสิ่งถูกต้อง สภาพจิตเราจะไม่เป็นทุกข์อะไร แต่ถ้าเราไปทำอาการยึดมั่นถือมั่นขึ้นมา ก็เกิดเป็นปัญหา เช่น นับถือศาสนานี่ ก็เรียกว่า นับถือเพื่อนำมาใช้เป็นระเบียบสำหรับปฏิบัติในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นในตัวศาสนา อะไรนิดอะไรหน่อยกระทบไม่ได้ เกิดความขัดแย้งกันรุนแรงในระหว่างศาสนา ดังที่เห็นเป็นข่าวบ่อยๆ ความขัดแย้งทางศาสนา นั่นก็เป็นความยึดมั่น จึงเกิดการกระทำที่เราเห็นว่า เขาทำลายเรา ความจริงเขาทำลายไม่ได้ ตัวธรรมะ หรือตัวคำสอนที่แท้จริงนั้น ไม่มีใครจะทำลายได้ มันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ไม่มีอะไรจะเหมือนในสมัยหนึ่ง ที่เขาโฆษณาว่า คอมมิวนิสต์มาศาสนาหมด เขาว่าอย่างนั้น คนก็กลัวกันกลัวว่า คอมมิวนิสต์มาศาสนาจะหมด ความจริงมันก็หมดไปไม่ได้ ธรรมะเป็นของอยู่คู่โลก มันไม่หมดไป ถ้าตราบใดยังมีคนสมาทาน คือเอามาปฏิบัติอยู่ ศาสนาก็ไม่หมดไปจากจิตใจคน คอมมิวนิสต์ไม่มาแต่ถ้าเราไม่สมาทาน คือไม่เอาธรรมะมาปฏิบัติ ธรรมะมันก็หมดไปจากใจเรา แต่มันก็อยู่กับโลก ธรรมะยังอยู่กับโลก แต่เราไม่ได้เอามาใช้ เหมือนกับแร่ธาตุต่างๆ ที่อยู่ใต้ดิน มันก็อยู่อย่างนั้น แก๊สในอ่าวไทย มันก็อยู่มานานแล้ว น้ำมันมี มันก็อยู่มาอย่างนั้น แร่ดีบุกทองเหลืองสังกะสีทองคำเพชรนิลจินดา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันก็มีอยู่ในโลก อยู่ใต้พื้นพระสุธาที่เราอาศัย แต่ว่าเราไม่ได้ไปขุดเอามาใช้ มันก็จมดินจมทรายอยู่อย่างนั้น เมื่อใดมีคนฉลาด มารู้เข้าด้วยการพิสูจน์ตามแง่ของวิทยาศาสตร์ หรือทางธรณีวิทยา เขาก็จะรู้ว่า ตรงนี้มีสิ่งนั้น มีสิ่งนี้ กรมทรัพยากรธรณีเขารู้หมด รู้ว่าในประเทศไทยมีอะไรบ้าง เขารู้แล้ว แต่ว่าไม่มีทุนที่จะทำ ไม่มีคนที่จะสามารถไปทำ ก็เลยอุบไว้ก่อน ไม่พูดไม่จา แต่เมื่อมีคนฉลาด มีความสามารถ มีเงินมีทอง พอจะใช้ได้ เขามาขออนุญาตทำ เขาก็ให้ทำ เจาะไปเจาะมาก็เจอเข้า ได้สิ่งนั้นมาใช้ สิ่งนั้นมันอยู่ในโลก ธรรมะนี้ก็เหมือนกัน มีอยู่เป็นอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่ได้สมาทาน คือไม่ได้เอามาปฏิบัติ ธรรมะนั้นก็อยู่แต่ลำพัง ธรรมะยังไม่เกิดประโยชน์แก่ใคร เมื่อใดเราสมาทานธรรมะ เราปฏิบัติธรรมะ ธรรมะก็คุ้มครองเรา รักษาเราให้มีความสุข ความเจริญขึ้น ให้เข้าใจความหมายของคำเหล่านี้เสียด้วยว่า สมาทาน นั่นคือการยอมปฏิบัติตามหลักนั้นๆ เพื่อทำตนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทางใจ ส่วนอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นนั้น เป็นการยึดไว้ด้วยความไม่เข้าใจ ทำให้เกิดความทุกข์ คล้ายกับคนไปกอดเสาไว้ เอามือประสานกอดเสาไว้ แล้วก็พูดว่า เอาออกอย่างไร เอาออกอย่างไร มันไม่รู้จะเอาออกอย่างไร มันกอดไว้อย่างเดียว ความจริงเอาออกมันก็ง่ายนิดเดียว ไม่ยากอะไร แต่ว่าเอาออกไม่ได้ มันคล้ายอย่างนั้น คนเราที่ยึดถืออะไรแล้ว มันก็ยึดถืออยู่อย่างนั้น ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง คือไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวให้เป็นอย่างอื่น คิดแต่ในเรื่องที่จะทำให้เกิดปัญหาในชีวิตประจำวันอยู่ตลอดเวลา แม้เราจะรู้ เช่นอ่านธรรมะ รู้ ฟังเทปธรรมะ ก็รู้ มาฟังพระเทศน์พระสอนในวันอาทิตย์ก็รู้ แต่ว่าพอกลับไปถึงบ้านถึงเรือน จิตมันก็กลับไปสู่ภาวะเดิม เพราะเราเคยคิดในรูปอย่างนั้น เคยนึกในเรื่องอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา วิตกกังวลไปด้วยเรื่องอะไรต่างๆมากมายก่ายกองในชีวิตของเรา สิ่งใดเกี่ยวข้องในชีวิตเรา ก็นึกไปไกล กลัวจะเป็นอย่างนั้น กลัวจะเป็นอย่างนี้ อะไรต่างๆนานา มันก็จะเกิดเป็นปัญหา ทำให้เราเกิดความทุกข์ ความเดือดร้อนใจ